สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่ อี พี สี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวกันก่อนเผื่อคนอื่นลืม
อ่าฉันเนยนะคะฉันปัญญาคำแสงดีค่ะ
อันนี้เป็นแขกรับเชิญค่ะ ชื่อ
ณัฐพรกันหาลินค่ะ
ชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อนุ่นค่ะ
แล้วก็อยู่กับสกายเหมือนเดิมค่ะกุสมาค่ะ วันนี้เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญจากกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมานะคะ อ้าวไม่สวัสดีเลยค่ะ
เออ สวัสดีอะไรดีคะ
อ่าวันนี้เราอยู่ใน topic นี้เลยดีกว่าทุกคน ประสบการณ์ดีๆละกัน
อ่า
เอาเริ่มไปที่ฝึกงานก่อน มีประสบการณ์หรือว่าความทรงจำดีๆอะไรไหม
มีค่ะคือฝึกงานที่อาชีวะนี่แหละค่ะ
ทำไมได้ฝึกงานที่อาชีวะคะ
อ๋ออ๋อมันคุณครูให้ฝึกที่นี่ค่ะแบบค่อยแบบในห้องทะเบียนแบบนี้ฝึกกับคุณครูแบบนี้
แต่เห็นว่าสบายมาก
สบายมากค่ะนั่งเฉยๆค่ะ
โอ้ เพื่อนเนยไปฝึกไหนคะเพื่อนเนย
ฝึกที่อบตค่ะ
อุ๊ย มีประสบการณ์อะไรบอกเราเพื่อนๆทางทางบ้านไหม ทางที่ดูไลฟ์สดเราไหม
ก็ มีแต่พวกทำเอกสารอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ได้ประสบการณ์เยอะๆจากเอ่มคนที่ทำงานที่มีอายุเหล่านี้อย่างนี้ค่ะอ่า
อืม <laughs> อย่างนี้ส่วนเราฝึกที่ลงฝึกที่เซเว่นค่ะทุกคน
ก็พูดไม่ถูก
แล้วก็ ก็ถือว่างานหนักอยู่เขา
เงินเดือนดีไหมคะ
เงินเดือนก็ไม่ได้เท่าพนักงานจริงของเขานะคะ แต่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ก็คือมาทำงานหนักเขาไม่ได้แบบว่าเป็นน้องฝึกงานแล้วเขาจะไม่ใช้นะคะทุกคน คือเหมือนได้ทำงานจริงๆ ประสบการณ์จริงจากเซเว่นเลยค่ะ ทำงานคือหนักหนักมาก เพราะว่าเราไปลงที่ เหมือนมันเป็นสาขาที่สาขาที่ใหญ่อยู่พอสมควรค่ะ เพราะว่าเราเขาก็ถามว่าเราจะลงบ้านเราอยู่แถวไหน เขาก็เลยส่งเราไปที่นั่นนะคะ
อืม
ส่วนเงินนี้ก็คือมันก็ได้แต่ว่ามันก็เหนื่อย แต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือเราได้สามารถเก็บเงินแล้วก็ซื้อเป็นโทรศัพท์ของตัวเองได้ มีประสบการณ์อะไรแบบอย่างนี้ไหมที่ว่าทำด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้แบบว่าฉันภูมิใจนะ
อ่า
อืม
มีไหมมีบ้างไหมอ่ะคุณนุ่น
มีค่ะแบบไปทำงานกับพี่อะค่ะแบบทำเองแบบหาเงินเองแบบหาใช้เองค่ะตอนช่วงปิดเทอมค่ะ
โอ้ แล้วได้เอาเงินนี้ไปซื้ออะไรหรือเปล่า
อ๋อก็ซื้อ
ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วทำงานคืองานอะไรคะหรือว่าขายพวกของหรือยังไง
ก็ ขายของค่ะขาย
ออกกับพ่อแม่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อแม่ก็ขายของค่ะ
มีประสบการณ์กันทุกคนเลยเนาะ
อันนี้
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วงปิดเทอมช่วงเทอมก่อนนะคะก็ไปทำงานที่อเมซอนนะคะก็
อุ๊ย อันนี้อยากลองทำอย่างเงี้ยแต่ว่ากลัวยากมากเลยเวลาทำทำน้ำทำอะไรอย่างนี้นี่
ใช่เพราะว่าเป็นสูตรของเขาต้องมีสูตรของเขานะคะปกติว่าถ้าวันนี้คุณทำแบบไม่เหมือนเดิมนี้ลูกค้ามาโวยวายนะแบบนี้เออกรณีนี้ก็มีนะคะก็แต่ว่าเงินเดือนก็โอเคค่ะก็ได้ค่าต่างๆมาก็
อืม โอ้
มีเงินเก็บไปซื้อทองนะคะก็
อุ๊ยซื้อทองเก็บไว้ อันนี้จะเป็นสายทองใช่ไห่ม
ใช
ซื้อทองเก็บไว้ต่างๆ
แต่ตอนนี้ก็ขายแล้วค่ะ
ส่วนเราก็คือจะพูดอะไร คือเคยทำน้ำที่ว่าเซเว่นเขาจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมคะตอนเช่นถ้าสมมติว่าเซเว่นอยู่หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อะไรอย่างนี้เขาก็จะมีแบบว่าเบเกอรี่เป็นขนมอะไรอย่างนี้แต่ว่าขนมเขาจะทำใหม่ทุกวันเลยนะคะทุกคนเซเว่นไม่มีการแบบว่าเอาของเก่ามาเลยนะคะ
คือเขาแบบของหมดอายุก็คือทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งเลยถ้าหมดอายุทิ้งเลยเพราะว่าไม่งั้นจะโดนโดนแบบโดนลูกค้า call center ก็คือไม่ดีนะคะจะมีผลเสียต่อบริษัทแล้วพนักงานก็จะโดนโดนแบบว่า
อื ม พักงานเหรอคะ
ไม่พักไม่พักถ้าอย่างหนักสุดก็จะเป็นใบเตือน
อื
อะไรอย่างนี้แต่ว่าเคยทำคัดสรรนะคะถ้าตัวที่เขาเอามาเป็นแบบน้ำเป็นแบบสูตรต่างๆอะไรอย่างนี้ก็คือยากนะทุกคน
ม อืม
แบบเนยทำอเมซอนอย่างนี้ก็คงยากเนาะต้องทำน้ำทำอะไรใช่ไหม
วัดปริมาณใส่น้ำนี่เห
ใช
ใช่เขามี
รอ่คะ
ทำน้ำ
ถ้วยตวงถ้วยอะไร
อ
ใช่
เนาะ
ืม
แล้วแบบช่วงเทศกาลอย่างนี้คือคนเยอะมากคือแบบไม่ได้นั่งคือเหนื่อยกันไปเลยค่ะ
ไปกับพี่เหรอหรือว่ายังไงทำงานกับใครมีคนรู้จักไหม
ใช่ทำ ทำงานกับพี่ค่ะก็มีคนรู้จักอยู่ก็เป็นรุ่นรุ่นพี่แล้วก็เป็นพี่ของตัวเองพี่แท้ๆนะคะก็ไปทำอย่างเงี้ยก็ทำเป็นพาร์ทไทม์เฉยๆไม่ได้ทำตลอดเนี้ยค่ะ
อืม จากไม่เคยได้ทำงานนะทุกคนมาอยู่อาชีวะก็คือได้ลองทำทุกอย่างเลยนะเอาจริงๆ ใครที่ชอบแบบว่าสายอาชีพหรือว่าแบบอาจจะเบื่อ เอาจริงๆเราก็มาใช่ไหมว่าเราก็เบื่อเรียนแบบว่าอะไรที่มันหนักๆนะก็เลยลองมาเรียนดู แล้วก็ได้ทำงาน <laughs> ทำงานสมใจจริงๆแบบว่าอยากลองทำงานตอนนั้นมีไฟในการแบบ เอออยากลองทำงานมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบตอนนั้นมันสนุกไงพอทำจริงๆคือไม่เลยจ้าไม่สนุกเลยจ้าแล้วก็แบบหนักหนัก แต่ว่า พูดถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนคือดีมากๆเลยพี่หัวหน้าอะไรอย่างนี้แบบทุกคนเป็นกันเองแต่ว่าพอถึงงานเหมือนแบบเป็นคนละคนคือทุกทุกอย่างจริงจัง ลูกค้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสติตลอดเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนคอได้นะคะเป็นเซเว่นที่ใหญ่อยู่ตรงที่เราทำ แล้วก็หัวหน้าเจ้าของบริษัทจะเข้ามาบ่อยมากมาตรวจ ละเอียดมากค่ะทุกคน แต่ว่าทุกเทศกาลเขาก็จะมีอะไรให้นะ
โบนัส
ไม่มีโบนัส
ไม่ใช่
ที่เราทำแต่ว่าแบบเป็นด้วยความที่เขาเป็นคนจีนค่ะ
อังเปาหรือเปล่าเออ
ก็ อ่างเปาอ่างเปาตามตามแบบว่าถ้ายิ่งอยู่นานยิ่งได้เงินเยอะเลยนะทุกคนยิ่งฝึกหนามาก
เทศกาลใช่ไหม
ก็เป็นเหมือนแบบโบนัสแหละแต่ละปี ก็สะสมไป นุ้ยได้ทำงานที่อื่นบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ลองทำงานที่อื่นเลยนอกจากว่าที่
ไม่ค่ะที่บ้านแล้วก็ ที่วีไลนี่แหละค่ะ
ที่บ้านทำงานอะไรคะ
ขายของค่ะเป็นแม่ค้าค่ะตลาดค่ะ
ก็อยู่ตลาด
ก็ขายอะไรเอ่ยมีอะไรบ้าง
ขาย มีไก่ค่ะแล้วก็มีของป่ามีผักมีปลาค่ะ
เพื่อนๆสามารถแบบว่าสั่งซื้อกับโอ้เป็นไรไหมคะ
เจ็บคอค่ะ
อ๋อเห็นว่าอยู่แถววารินก็แอบกลัว
ช่วงนี้โควิดต้อง
เห็นไม่ค่อยใส่แมสมาเลย
ช่วงนี้โควิดต้องดูแลนะคะดูแลสุขภาพ
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ไอไปหลายรอบ
อืมคันคอค่ะ
เออ เออขออนุญาตนะคะเพื่อนนุ่นคือ
เพื่อน
จองเป็ดนะคะวันศุกร์
ได้ค่ะเป็ดโลละร้อยสามสิบบาทไก่โลละร้อยห้าสิบค่ะแต่ถ้าจะซื้อซื้อเป็ดดีกว่าค่ะ
เป็ดนี่คือนั่งทำเองใช่ไหมไม่ได้สั่งมานั่ง
ก็บางครั้งก็ทำ <laughs> บางครั้งก็ทำเองบางครั้งก็ไม่ได้ทำเองค่ะมีมีแม่ก็แบบไปเอามารับ
ถอนขน
พอนขนด้วยไหมคะเป็ด
มาเลย อืมถอนสิคะหลกออกเลยค่ะ
หลก
รู้จักหลกไหมคะ
เป็นภาษาอีสานช่วยแปลด้วยค่ะโหลกภาษาไทยแปลว่าหมายความว่า
ขออภัย ขออภัยในความหัวเราะค่ะ
โหลกภาษาอีสานแปลว่า
หลกคือถอนค่ะถอนออก
อ๋อทีละเส้นหรือว่าดึง
ดึงกระชากเลยค่ะอย่างนี้นะคะ
อ๋อไก่ไม่หนังไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรค่ะชินแล้วค่ะชำนาญด้วยค่ะ
ไปถึงไก่ที่ชิน
โอ้โห ไก่ไม่เหลือแล้วค่ะ
สวัสดีคนที่แอบชอบนุ่นนะคะเห็นว่าเห็นท่าแท้แล้ว
ไม่มีไม่มีค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาหรือก็ไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไร เพื่อนๆเราค่ะ
เพื่อนเพื่อนเรารู้อย่างไร
มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเอ่อพวกเราเนาะหรือว่าทุกคนก็เห็นหน้าค่าตากันมาแบบว่าชินกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ เพื่อนเพื่อนรู้นิสัยกันหมดแล้วค่ะแบบกินอาหารหมากินหญ้าอะไรก็
อืม ยังมีประสบการณ์ดีๆอะไรไหมที่ว่าว่า ตอนอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วตัวเอ้ยดีดีมากที่แบบความภูมิใจของตัวเองยังมีอีกไหมคะ
ก็ ตอนนี้ก็ทำงานช่วยแม่เหมือนกันก็เป็นแบบ
อุ้ย
เออใจดีๆนะคะอันนี้คือแตงโมนะคะขายคือลูกลูกละถ้าเป็นลูกใหญ่ก็ลูกละห้าสิบนะคะคือแบบว่าแตงโมเป็น
แตงโมค่ะมาโปรโมทแตงโมหน่อย
รายได้ดีนะเออวันหนึ่งแม่ก็ขายได้ประมาณสี่ห้าพันอยู่
หรอ อุ้ยแตงโมได้ขายขนาดนี้เลยบอก
เออ แล้วแบบใช่เพราะว่ามันเป็นแถวเขาจะผ่านอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเราก็ไปรับมาตลอดตลอดเลยอย่างงี้ก็
อืม
เป็นฤดูของเขา
เป็น ได้เงินก็ก็ได้ค่าจ้างอยู่ก็เป็นประสบการณ์ก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยไปอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่เราไปขายแตงโมด้วยอย่างงี้
อืม
ขายไก่ก็มี
ก็ได้ฝึกพูดด้วยใช่ไหมเห็นเรียนการตลาดก็ใช้ให้มัน
นะ
อืม
ปัง
ใช่ค่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมอย่างนี้นะคะ
ๆค่ะ
ก็อะไรนะ
หนูไม่มีอะไร
อ่ะสวัสดีกุ๊กกีฟใช่ไหมน่ะมองไม่เห็น
อ๋อใช่คุณกิติพรสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ
กุสุมาสวัสดีค่ะโอ้ยคุณก็จะชมแต่กุสุมาล่ะคะแล้วนั่งกันสองคนล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เราสนิทกันตั้งแต่วัยเด็กนะคะอ่าแล้วพูดถึงเพื่อนก็แบบมีกลุ่มเพื่อนเก่าๆที่ต่างโรงเรียนยังยังคุยด้วยกันไหมยังอยู่ด้วยกันไหมอะไรยังไง
อื ม นานๆคุยกันค่ะ
ก็เมื่อคืนก็ไปไปชนแก้วกันอยู่ค่ะก็เออ
หมายถึงกินนมชนแก้วนมกินอะไรใช่ไหมอ๋อ
อ๋อใช่ชนแก้วนมอย่างนี้ก็พากันไปนั่งจิบนมเบาๆอยู่หน้าบ้าน
ต้มไก่ไหมคะเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ต้มค่ะไม่มีไก่
ยังมีเพื่อนเก่าที่ยังติดต่อกันไหมจากโรงเรียนอื่นคะคุณคุณนุ่น
ก็มีบ้างค่ะนานๆทักหากันทักมายืมตังค่ะ
แต่ว่าส่วนเราก็มีนะคะเป็นเพื่อนจากเตรียมก็เป็นเพื่อนที่แบบกระท่อนกระแท่นเนาะถ้าเราพูดกันตรงๆแต่ว่าเราก็ยังสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นเหมือนเดิมก็คือเอ่อเพื่อนกิฟต์หรือว่าเป็นกลุ่มของที่จัดเตรียมนะคะก็ยังเหลือกันแค่นี้แหละค่ะคุณกิฟต์บอกว่าพูดดีมากค่ะชอบขอให้สามดาวอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากกินส้มตำค่ะเพื่อนกีฟ
ได้นะเอาไว้โปรโมทของเพื่อนหน่อยก็คือเพื่อนขายส้มตำ
อร่อยมากค่ะปลาร้านัว
คุณสอสุเทพนะคะ
อืม
สอสุเทพมาที่นี่ก็คือเป็นชื่อของพ่อเขานะคะก็คือขายดีมากๆ
ไก่ย่างนี่อยากกินมากค่ะอร่อยมากค่ะหอมมากค่ะ
เอาจริงๆอยากจะชวนเพื่อนมาเป็นแขกรับเชิญอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วงก็เลยไม่ได้เชิญเป็นกิตติพรมา
ได้ยินว่าไม่ค่อยมีเวลาพักเหรอคะเพื่อนกุ๊กกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บก็มีเวลาพักค่ะแต่ว่าจะได้พักหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
วันก่อนไปวันก่อนไปเที่ยวคาเฟ่กับใครล่ะคะสนุกไหมคะ
เออ
อ๋อเป็นเป็นเพื่อนกันนี่แหละคุณกิ๊บเขาก็มีเพื่อน
อ๋อ
ลับหลังต้องเราก็พูดพอกันแบบนี้เลยนะคะทุกคน
แล้วได้ยินว่าเอื้อนนุ่นคือไปสังสรรค์นี้ก็ไปก่อแขนก่อขาใครคะเออเคยไปเออ
อ๋อไม่มีค่ะในรูปมันเป็นรูปหลุดค่ะรูปหลุดใครไม่รู้มันหน้าเหมือนฉันนะคะ
อ๋อประเด็นนี้หายไปเลย
อ๋อโอเคค่ะเคลียร์นะคะเรื่องนี้
ใครที่ถามนะคะใครที่ถามถามแบบเห็นแล้วหน้าใครอ่ะใครอ๋อมันมีคนหน้าเหมือนเราอยู่นะคะแบบ
อ่า
คนเรามันก็ต้องมีหน้าคล้ายๆกันนะคะทักผิดอย่างนี้อ๋อหนูเห็นกุสมาอยู่หน้าวิไลแต่ไม่ใช่กุสมาค่ะหนูร้องโคตรเสียงดังเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า
คุณนุ่นหมดประสบการณ์แล้วยังคะหรือว่ายังยังเหลืออะไรอยู่ไหม
ประสบการณ์ที่ดีสุดเหรอคะขายของก็ขายของตอนแม่ไม่อยู่แล้วก็เอาเงินยัดใส่กระเป๋าค่ะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะเราจะไม่แนะนำเลยแต่ว่าวัน
ประสบการณ์ไงคะขายของเองค่ะแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าค่ะ
อันนี้ได้ไปเข้าตอบคำถามนี้นะคะของคุณกีฟเราจะอุ๊ยไว้เขาถามว่าคุณนุ่นได้ไปที่คาเฟ่ไหมคะ
อืม
อืมไม่ค่ะที่ช่วงนี้พักก่อนนะคะเมื่อคืนวันนั้นก็ไม่ได้ไปนะคะใครก็ไม่รู้
คาเฟ่มีเปิดตอนกลางคืนด้วยเหรอ
เอออุ๊ยคาเฟ่ไหนเอ่ย
เอ้ย
เป็นคาเฟ่ชิวๆใช่ไหมริม
ใช่ใช่
ใช่
ฮักมูลฮักมูล
ริมน้ำริมน้ำริมมูล
เอ้ยฮักมูลก็ได้เป็นสถานที่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มองมูลหรือเปล่าที่ว่าอยู่แถวหาดภูเดื่อ
อื ม
เอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้ไปเลยนะมีโอกาสเราจะไปเที่ยวแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังนะคะ
โอเค
ใช่แล้วต้องแต่งชุดสวยๆไป
สำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนไหมทุกคน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราจะเราจะมีทีเด็ดแล้วก็ฝากติดตามเพื่อนกลุ่มหลังจากเราด้วยนะคะที่ว่าจะมาเล่าประสบการณ์อะไรดีๆนะคะวันนี้พวกเราสามคนก็ได้ลาไปก่อนสวัสดีค่
อ่า
สวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
่ะ
ะ